สวัสดีค่ะ ก็มีการอัปเดตเนาะในส่วนของกระเป๋าว่าซีซั่นใหม่เนี่ยจะมีแบบไหนอย่างไรอะไรยังไง เราก็มาดูต่อกันในเรื่องของอ c เซสซอรี่นะคะ พวกต่างหูและก็สร้อยสร้อยคอ ซึ่งต่างหูก็มีตามภาพนี้เลยค่ะ ก็มีแนวออกค่อนข้างวินเทจนะคะ แล้วก็มีในส่วนของ พวกมุกอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆ ถ้าดูๆไปแล้วอะค่ะ เราก็จะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างที่จะเหมือนเดิมนะ แค่เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เพิ่มในส่วน สำคัญที่มันเข้ากับกระเป๋าอะค่ะ ดูกันต่อมานะคะ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของสร้อยคอนะคะ ก็แนวรอบนี้ก็ออกทองทองดำๆเนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่ของกระเป๋าเนี่ยก็จะเป็นสี basic นี่ค่ะ ก็จะเป็นสร้อยคอส่วนใหญ่ก็จะค่อนข้างเหมือนเดิมนะคะ ก็มีการเพิ่มลูกเล่นอะไรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเอาของเก่ามาแล้วก็มา mix กับอีกซีซั่นหนึ่งแล้วก็ออกมาเป็นอันนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็ลองพิจารณาดูกันนะคะ เพราะว่าโดยบางคนเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบอ c เซสซอรี่แบบนี้ แต่สำหรับเบนเนี่ยเบนไม่ชอบอ c เซสซอรี่ชาแนลแล้วก็ไม่ได้ซื้อมาตั้งนาน คือชอบแต่ไม่ได้ซื้อมาตั้งนาน เพราะว่า หนึ่งคือแพ้แล้วก็ใช้ไม่ได้แล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวอ c เซสซอรี่ของ Chanel พวกเนี้ยค่ะ มันค่อนข้างที่จะ fade และเก่าลงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าถ้ายิ่งเป็นสีทองนะ อ่า แล้วก็นี่ก็เป็นในส่วนของสร้อยคอเนาะ ก็รอบนี้ก็มีสร้อยคอที่ จะดูว่าคล้ายๆกับตัว Dior ก็เหมือนกันเนาะ ตัวมุกเนี่ย แล้วก็มีตะการห้อยแบบ Chanel อะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อนข้างน่ารักเหมือนกันนะคะ ก็ถ้าใครชอบอะไรเงี้ยก็ติดตามกัน แล้วก็นี่ค่ะก็เป็นเรื่องของเข็มกลัดเนาะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะ basic เนาะ เดี๋ยวนี้แต่ก่อนนะคะคือชาแนลเพิ่งทำเข็มกลัดตอนนั้นน่ะที่ยุคสมัยเฟื่องฟูอะค่ะ ตัวเข็มขัดตัวมุกอะโหฮิตมาก คือราคาจริงๆอะมันแค่หมื่นหนึ่งแต่มันพุ่งไปจนถึงแบบเกือบ สองหมื่น บาทเลยอะค่ะ ก็ที่เป็นมุกเนาะ ถ้าใครจำกันได้อะไรอย่างเงี้ย ก็อันนี้ก็เป็นแนวทองทองนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบคล้ายๆเดิม และนี่ก็เป็นส่วนเพิ่มเติมนะคะของสร้อยคอที่เพิ่มขึ้นมา แต่ส่วนที่เป็นชอบที่สุดในคอลเลกชันนี้ก็คือที่ใส่ AirPods อะนะคะ ก็ ก็ชอบนะ ก็คิดว่า ถ้าใครมีเงินเหลือๆอะไรเงี้ย ก็ซื้ออันนี้ก็ดูมีประโยชน์ แล้วก็ดูเป็นอ c เซสซอรี่ด้วยส่วนหนึ่งอะค่ะ ก็น่าจะเป็นเดี๋ยวต่อไปอะค่ะ น่าจะเป็นตัวที่ฮิตนะ เพราะว่ามันหนึ่งคือมันมาห้อยเป็นอ c เซสซอรี่ได้ด้วย แล้วก็ มันยังเป็นเหมือนกับ มีประโยชน์อะค่ะ ก็อันนี้ก็ฝากพวกอ c เซสซอรี่ของ Chanel ไว้นะคะ สวัสดีค่ะ